ลง โอ้ยมาพ่อกินข้าวด้วยได้
ยังไม่ได้
นี่นี่ก็ นี่
ให้ร่ำรวยให้
เออ เออ
เออ
สุขภาพดีแข็งแรง
ตัวก็บอกแล้วเลย
เออ
มั่นยืน
อ่า
เออ
บอกเป็นแท้ๆบอกแล้วได้ไหมผมมียังให้เด้อยาเด้อนี่ก็มีแต่อันของคอนมาฝากมาให้สิดอกบอกแล้ว
ยา
บอกแล้วได้ไหมบอกได้ไหมหลานกัน
ยาเฮากับบ่มีของขวัญมาให้มีแต่อันนี้มาให้กินด้วยยา
เออ เออ
โอ้ยหลานเป็นไงพี่น้องปีใหม่ให้อยู่ดีไม่แห้งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะผมมียังให้
เออ
มีแต่คำอวยพรให้โยมรวมหลานไปนนเด้อเตอเนาะเป็นโฮมโพมใจให้ลูกให้หลานสิดอก
เออ เออจ้าถูกอยู่ดีไม่แห้งนี่แด้มีขวัญมี
โอ้ย
กุควันลานมาให้บ่เคยได้จักเทื่อบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ร้านบ่เคยกินจักเทื่อ
เออ
บ่เคยกินแล้ว
บ่เคยได้ว่าหลานไปชื่อมาให้เนาะ
สุขภาพแข็งๆเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย
เออ
ให้มันให้ยืน
โอ้ยจ้ะ เอาลูกได้ไหมลูกได้ไหมนมมือเอาน้ำยาเอานมมือเอา
ให้กว้างให้กว้างให้ห่างให้มี
ทู้จ้ะ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยอย่าเฮ็ดเฮ็ด
สุขภาพแข็งๆเด้ อช้า
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งคือกันยากันสิดอก
ธุเออ เออ
ปีใหม่ปีเมืองก็อยู่ดีไม่แห้งเลยเนาะ
กินแล้วนะหำเอ้ย
มันเป็นไข่ได้ไง
กินแล้วลูกอ่ะคนละบาท
ว่าไปได้ดอกว่าหยัง เอ๊ะจะว่าไปสั่งจมอุ้มอยู่ไอตากับพี่น้องเลย แม่สิเปิดคลิปแล้วเพิ่นนั่งจมอุ้มอยู่ทางนี้กันนะเนาะ เอาก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเบิดสุหมองสุบอนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่ามื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ย หลังจากมื้อเช้านี่เนาะเฮาได้ มาร่วมตัวกันอยู่เฮือนใหญ่คือว่าทางพ่อตู้มาหามาเด่นน้ำปีใหม่เนาะเฮากะอ่าบ่ได้มีเวลาเวลามีลูกมีหลานติดสิได้พี่น้องเอ้ยสิไปมาทางใดก็ยากเนาะเพราะว่าพ่อตู้เราโสดก็ให้เรามาหาเนาะปกติก็สิไปหาพ่อแต่ทางให้พ่อตู้เพิ่นมาหาเนาะก็เลยพากันมามอบของขวัญเด็กๆน้อยๆให้ทางพ่อตู้เพิ่นกะเซ้าของขวัญปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย อ่ามันนี่ก็เฮากะ อัน คือว่าเมื่อวานนี่ก็ทางพอยเตอร์เพิ่นได้โทรมาเนาะโทรมาบอกว่า อันนั้น ให้ไปซื้อกระเซ้า มาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทางแม่ย่าเลยเด้อเพิ่นเนาะอันนี้กับแม่น้องเตอร์ก็สิ อ่าได้ทำหน้าที่แทนเพิ่นเนาะเพราะว่าพอน้องเตอร์เพิ่นก็บ่อยู่ ก็เลย สิไปเฮือนยายเตอร์มื้อนี้กันเนาะว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่แหละพี่น้องเอ้ยเราคอดแล้วแต่บ่มันเราเดินได้เนาะ ใจเตอร์เอ้ย เอามาแล้วแม่ลูกเอามาแล้วแม่ไปบ่พร้อมแล้วบ่ บ่มีหยังให้ แต่ว่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยปีใหม่ปีเมือนกันเนาะมีหยังให้พ่อให้แม่
เอามาเรียบร้อยแล้ว
เออก็สิมีนี่แหละ ของประตูนี่แหละได้กระเซ้าอันนึงมาให้แม่ย่าเนาะเออเห็นบ่ไอ้เตอ
โลสบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดีแม่ตู้ใช้สบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อป้าลุง
ได้เฉย
สบายดี
โดย
มื้อนี้น้องเตอร์ก็สิไปย่าไปเฮือนย่า
แม่เตอร์ก็บ่ได้ โดยไอ้ตาก็ยังเป็นไข้ยังบ่ทันเช้าค่ะปานใดหากินยาหาไข้แน่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เฮาก็สิไปพุ่นแหละทางเฮือนยายเตอร์พุ่นแหละ ไปมอบของขวัญปีใหม่ให้เราก่อนเนาะไปจังไดไปเบิ่งไปสู้นำกันพี่น้องเอ้ยจังไดก็ ฝากพี่น้องติดตามรับชมคลิปของแม่น้องเตอร์นี่เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย ไปกับเศร้าอันหนึงมาฝากเราเนาะไปซะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเราสิอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่หรือแนวใดเนาะเพราะว่าเราไปคอดมันแล้วน้องเตอร์ก็บ่ได้ไปซอยแล้วหรอก ไปลูก มาปลูกมัน ไปซะอย่าไป คุณเนี่ยไปพบไปพ้อกันทางเฮือนยายเตอร์เด้อพี่น้องเด้อเนาะไปเอาไว้มาลูกไอ้ตากระจับมาอยู่ ใช่นางเลยจ้ะบอกน้องแน่ลูก หลังจากนั้นก็พากัน้ได้แยกย้ายกันไปแล้วไปเวียกงานไผมันพี่น้องเลยเนาะ
จุกกระดุยเอ ยของไอ้ ของไอ้ไปเฮือนย่ากันเด้อ
ทางแม่น้องเชอกับเพิ่นไปเวียกเพิ่นน้ำพอน้องเชอแหละทางปลาใหญ่เฮากับเมื่อแหละ เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิพุ่นแหละให้น้องน้อยอยู่ผู้เดียวท่าเนาะให้หลานน้อยอยู่กับแม่เพิ่นท่าโอ้ยอ่าได้แต่ปูก็ส่งขาดแล้วบัดนี้ ไปซะอย่าไปพบไปพ้อกันนี่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางเฮือนยายเตอร์เด้อเนาะโดย เดี๋ยวไปต่อคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
พ่อเรือนย่าแล้ว
จับจับ
หลับจบ
ลง โอ้ยมาพ่อกินข้าวรถนี่ได้ นี่ซักบอกอยู่รถอ่ะ ก็อยู่เป็นนี่นะเป็นไข่จมูกย่อยอยู่ ไปลงลูก
เอาของขวัญมาให้ย่าวันนี้
ไปลงลงลง เอ้ยปั่นได้หรือว่ามันน่ะ อ้าวมาสิมาทันพ่อปั่นมันเนี่ยบ่เห็นครับเนาะ ไปไป ลงลง เลยพ่อตะมาก็แก้เสือรถนี่ ไปมาหาแม่มา มาไป มาให้เติมมัน ไป ไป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 ขึ้นเทิงหัวไปเฮ้โอ้โห ปุ่นทหารมาต้อนรับอย่างดีเออ เออ
ไปแม่
จัดมาลาย เนาะตรงนี้มันชิบโตตะ
แม่
มันครบนะคะมันครบนะคะ
แม่
เอ้ยเกือบมาก็ได้ดอกหวดหนึง
ไม่ได้ให้น่ะ
ฮะ
แม่เอาขึ้นไปให้ย่าไหม
เออพักกันพักกันมามามา
มาล้างแข้งล้างขากัน
โอ้ยแข่งไล่สิดุอยู่ อ้ายเฮ้ย เออเออย่านหมาบัดนี้ย่านหมา เบิ่ง ปุ่นมากระชัดว่าอู้ มึงแน่ เยอะอยู่ชัดมาหลายเนาะไอ้ตาว่ะ เกลือมาใกล้ดอกหวดนึงแต่ละมื้ออ๋อตะโอ้มาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เรียกจ้าดอกกระเดียแท้อันนี้ เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งทางมันแล้วก่อน ยังบ่เบิดอยู่บ่มันนี่ ปลูกลายอีดีนี่ โอ้ตากเปื้ออยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางใหญ่เตอเพิ่นปลูกมัน นี่ยังปั่นบ่เบิดนี่เนาะ แต่หัวบักไง เออ ให้ดอกมันแดดดีอยู่ตากก็ได้ ใส่เครื่องปั้นนะบ่นี่ เพิ่นใส่เครื่องปั้นเอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้อัน พันเอาเนาะ เอายังมาแลกกับเราน่ะ จัดหลายเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอู้แปดแปดตัวว่าบ่ได้บ่นี่ยังสองตัวฮอดสิบ
เต่ามือหก
โอ้ไล่มาอีกก็แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยมานะแม่ลูกมาพี่ มานี่พี่ เออ
วันนั้นมาขอมันยาวันนี้เอามาให้แล้ว
เออ ให้มาขอมันยา ขอช่างมันแต่เมื่อเฮ็ดบ่เป็นนะ ไปไปขึ้นมาพี่
เป็นไรเนาะบุเป็นเนาะ
<laughs>
แซ่บอยู่มันหักจะคิวคม
ตาคือน้อง
เออ คือคมเหรอวะเนาะ มันคม
คมได้มัน มันมันเด็ก
อืม
ถ้ามันเด็กเฮา
ไปเอาเกลือมาแล้วอยู่ โอ้มาพอพาข่าวเลยเตย อีข่าวกับยัง
โอ้ยต้มปลา
เฮ้
เมื่อใดนะ
ยทางกูไอเตอร์พี่น้องเอ้ยสบายดี
เอาสบายดี
โดย
โอ้ย
อีข่าวกับต้มปลา
โอ้ยเขาต้มปลามาทาน
เออเตอ นั่งน้องนั่งน้อง เปิดเอาเบิ่งน้องหน่อย เฮ็ดอย่างเด้ดีบ่เจ้าสิไปดีหยังเฮ็ดเจ้าสิไปดีหยังมื้อนี้ไอ้ตาหอยมันย่างอยู่เอาสบายดี สบายดีเด้อเอ้ยไปดีไหนบ่ได้เป็นไข้เป็นนาวบ่ ไอ้ตาบ่ได้ไปโรงเรียนเลยน่ะหากับไข้แน่ มีแต่ผู้แก้มแดงๆอันนี้ บ่ บ่าเป็นผู้บ่าวกับแก้มแดงเอ้ยบ่บ่ห้าม มีแต่แก้มแตกบ่นี่บ่ แตกชื่อใครดอกไอ้ตาเป็นไข่น่ะไอ้เตอร์ก็ไอเบิดคืน เฮ้ย เฮ้ยมีแต่เป็นหวัดเป็นไอ จะจะ นี่ของน้องบ่ลูกอย่ามาดินของน้องบ่ เฮ้ยอย่าขึ้นไอ้เตอร์อย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อไหมเนาะ ใช่อันนั้นแห้งข้ากันเนี่ยแดงกว่าอีกดิบ่ห้าม
ไม่แก้มน้อง
มีแต่ผู้แก้มแตกอ่ะดิ อ่า
แก้มแดงอ่ะ
เออ เอ้ยมีแต่ผู้แก้มแดง
แม่แม่ไงไว้ช่ำเนี่ยแม่
ใหญ่ไวบ่ ใหญ่ไวใช่ป่ะบ่ทำ
ไงไว้บ่นี่
ใครหลอกใหญ่ไวเนาะให้ใหญ่ไวแน่สิดอก ให้ใหญ่ไวแน่เนาะ
เป็นขี้มูก
เป็นขี้มูกอะไรอะไรก็เป็นหวัดเป็นไอ
นะ
โอ้ย โอ้ยบ่ได้ให้ชืบนะฮัม กินข้าวกับหยังตัวน่ะ บ่บ่ได้ไปขอดมันบ่บ่ได้กวนมันบ่
บ่บ่ได้ไป
เนี่ย
พอเพิ่นไปก็บ่ได้เฮ็ด
บ่อยู่เฮือนดีกว่าติ นะฮัมเนาะ อยู่เฮือน ยังบ่แล้วยังบ่ติ
ยังอยู่
อืม อย่าดิ้นของน้องลูก อย่าดิ้นของน้อง โอ้ย มากะดิ้นเนาะนี่มึงแน่มากะไล่ลูกแน่ลูก มากะไล่หลายมาเพิ่นกับพี่น้องเลย นี่หมาเฮามานำ อาจารย์เอ๋ จ๊ะเอ๋บ่ได้เบิ่งได้ดิเด้ บ่ได้เบิ่งได้ดิ บ่ไปดิน้ำอ้ายไปลูกไปมีหมู่มาดิ้นน้ำแหล่ไป
เตยตาไป
ไป ไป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 
ลุงเพชรว่า เราสิมาแดด
พักแน่อันนี้ว่าอันนี้
ไปบ่ เราให้ไปรัดเราอยู่ผม
อ่าน
เราบอกว่าเอาบักเตอร์มานั่นไม่ได้อยากเบิ่งบักเตอร์เราอ่ะ
เตออ้วนน่ะติ
เออ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งอยู่พี่ก็ได้
โอ้ยเราให้ไปรัดอยู่ซิโน่มาเลยเตอร์
เฮ้ยเนาะ
ไปเลย
ลาดชายนี่ก็เนาะ
จักพนาพุ้ย
อันนี้น้องพลอยเตอร์พี่น้องเลยอันนี้ร้านนี่เนาะ
ไปก็ยาก
ลูกป้า อาชิมาเด้
วันที่เก้า
แม่ถ้าขอไปหา
เออขอไปซักไปนะวันนี้พุ่นละ
ไอไอมาเขาห้องหมอหมอเวียดนี่นะ
ไปน่ะ
ลูกเพชร
เอาเราเป็นหยัง
ไข้เลือดออก
เอ้ยอันนี้ก็ว่าอยู่คำบอกนั่นเนี่ยไปกวดได้หาเมื่อบืออื่นมาแรงว่ะ
มาซื้อกุ้งปลาหมึก
ญาติว่าไข่ เลือดออกเลือดยังว่ะ มาแต่เฮิงเด้ อ่า อย่าว่ามาเลย
ไอ้ที่ไปโรงเรียนเรา
ไปเฮียนน่ะเจ้าไปไปเขาตอนแรกมันนี่ ไม่ได้ผู้แก้มแดงว่าอยู่ เป็นผู้ชาวว่าหรือเป็นผู้บ่าวนี่บ่แก้มแดงนู้นอันนี้บ่หาม บ่ ไม่ได้ผู้แก้มแดง
ตะตะเสือเด็ดเด็ดใช่ใช่
ไปหยอกนั่งอย่านั่งเจือถือเอ้ยสู้กันลูก เฮ้ย
คนมาลื่นให้เรา
ใช่ เอาใช่ เอ้ย
ตะ
เอาบอลนั่นนะ
ตะมาตะมาเลยเต็ดตะ
อย่าดึงลูกอย่าดึงดิ้นเจือเข้ามาดิ้นนะอย่าดื้อที่แรกบ่อยากพามานะอย่าดื้อไหม แห้งดิ้นของน้องแห้งกลัวน้องอีกวะ
ตะตะตัวมันจำเลยตะมันจำเหาะเหาะคือเยอะตะ นี่ก็มาหัวว่าอันจำเด็ด
ไอ้เตอร์ได้ไปกลช่วยเราเตอร์
เต้นบ่ ตะเสื้อตกกันเลยเอา
อย่าเต้นลูกอย่าเต้น เขาแต่มาถอดเอาได้เชือกแขนยาวเพิ่นน่ะ
เออไปเลย
เคยนี่แล้วกินได้
เออพี่ต้องให้โหลดเอา
พวกนี้พวกนี้ลุงเราได้ยังนะเราได้ยังมาตอนนะตู้ได้ยังมาตอนนะได้ยังมาตอนนะ
ไป
เฮ้ย อย่าเต้นอย่าเต้นมึงเนี่ยมาแล้วก็เต้นเราได้มาดิดของน้องนะ มาได้ไหมมาดิดนะมาดิดน้ำอ้ายแล้วลูก เอ้ย
จับเพียงนี่
มาดิดไหม
ลงเด้อ
ระวังโน่นไปลูกจ้าว่ะ ถ้าทำเจ้าเปล่านั่นคือมาว่าขากล้องแม่นะครับ ลงไป
มากินนี่ได้มาจะกินข้าวเลย
หากมาแต่กวนมันติ
ตาเฮ็ดได้
งานเตอร์พี่น้องกัน โอ้สบายดี
เออสบายดี
ไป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 มาไปไป ไป ยังมายังมา พ่อฝากยังบอกล่ะพ่อฝากบอกยังบอกงานน่ะ
ป้าบอก
เออ
ฝากบอกว่าให้ย่าอยู่ดีมีแฮง
เออ
ให้ร่ำรวย
เออ
สุขภาพดี
ตัวก็บอกแล้วแหละ
มันยืน
เออ
เป็นแท้บอกแล้วได้ไหมผมมียังให้เด้อยาเด้อนี่ก็มีแต่อันของคอนมาฝากมาให้สิดอกบอกแล้ว บอกแล้วได้ไหมมาได้ไหมหลานกัน
เขากับบุมีของคนมาให้มีแต่อันนี้มาให้กินด้วยย่า
โอ้ยหลานด้วยกันพี่น้องปีใหม่ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะมียังให้ มีแต่คำอวยพรให้โยมรวมหลานไปนนเด้อเตอเนาะเป็นโพใช่ลูกหลานอยู่เนาะ
ดีแห้ง
โอ้ย
นี่เด้มีขวัญมี กูควันลานมาให้บ่เคยได้จักเทื่อบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ร้านบ่เคยกิน
บ่เคยกินเด้
เคยได้ว่าหลานชื่อมาให้เนาะ
ลานกา เพิ่นอยากให้ย่ากิน
ชื่อมาให้สิ
เอ้ยเพิ่นชื่อมาให้ ซีมเบิ่งเพิ่นว่าหลานชาย
ของพ่อ
มีของขวัญมาให้เนาะ
ให้นะใบเดียว
โอ้ยให้ยังบ่ย่าดอก
บอกแล้ว
เนี่ยกินเนี่ยแล้ว
บ่
พ่อฝากมาให้เดี๋ยวเด้อไม่ได้หลายแล้วนะอายุดีมีแห้งเมื่อดีน้ำยาเนี่ยเอาบ่ได้เมื่อได้บ่เอา
อ้าวเด้ ของขวัญใหม่ก็มีเงินพร้อมของขวัญ
อ้าวบอกบอกบอกงานบอกมีพ่อในงานเลย
ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย ให้มันให้ยืน
ลูกแม่ลูกแม่นมมือเอาน้ำยานมมือเอา
ให้กว้างให้กว้างให้ห่างให้มี
สู้จ้ะ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
โอ้ย
สุขภาพแข็งแรงเด้อใช่
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งคือกันยากันสิเนาะ ปีใหม่ปีเมืองก็อยู่ดีไม่แห้งเลยเนาะ
กินแล้วนะฮะ
มันเป็นไข่ได้ไง
กินแล้วลูกอ่ะมันบานบ่ลูกบ่ได้บานอ่ะกินแล้วลูกเอ้ย
บ่บ่แกะเอามาให้ยาแบบแกะ
แกะแม่แกะแม่
เป็นไข่บ่ได้ไปโรงเรียน
เอออยู่ไรเอาไหมฮะเอาไหมแกะไหม แกะเด็กอยากแกะบ่เป็นแกะไหมฮะ
เฮ้ยสิแกะ เบอร์นั่งลงนั่งลงแม่สิถ่ายรูปให้กับยาเนี่ยเอามานั่งลงจับเด้อถ่ายรูปกันเด้อ เออถ่ายรูปไปเตอร์ให้ก่อนไปนั่งไว้ลูกไปไปนั่งกับยาไอเตอร์จับดูจับดูไปสิถ่ายให้กับยาหน่อยเด้อ
เจ้านี่
เออนั่งลง
เออ
มันบังหน้าเจ้าเหรอลงเนี่ย เดี๋ยวมาบัดนี้
อืม สบายดีพี่น้อง
ย่าแล้วก็บ่เคยเข้ากล้องได้เตอ
บ่เคยเข้ากล้องแล้วเนาะสบายดีเนาะ
หัวอยู่หลานเพิ่นก็ได้โอ้ย
เก็บใจอยู่ติ
เอ้ยเนาะ ไอ้ตากดเป็นบ่ตะตัวท้ายเป็นบ่ ตานี่กดดิ ไอ้เตอมากดดูให้นี่มากดดิเบิ่งสิให้ถ่ายรูปให้แม่ก็เด้อโอ้ย นี่กดดิเด้อลูกเด้อกดดิ
กดอันสีขาวนี่
โอ้ยเบิ่งไปนั่งถ่ายรูปแม่ก็เด้อ
เออเด้อเด้อ
ไปสิพาไปปัดมันเราจักเด้อเบิ่งเบิ่งปูเด้อปูก็ไปเด้อข้าวพี่น้องนะ อ่ะถ่ายรูปเอา
เด้อ
เออ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายไว้เด้อได้ไปสิเบิ่งดอกจังสิได้ดอกบ่ได้ไอ้เตอกันพี่น้องเอ้ย ได้บ่
เทะ
เออ ไป ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่เนาะมียังให้บ่
ปีใหม่ก็ร่ำรวยแล้ว
เบิ่งได้จะมาดินนั่นอาทิตย์ก่อนน่ะบ่ได้มาพี่น้องไอ้ต้าเพิ่นอยากมาอยู่ดอก มื้อหน้าจะมาดินน้ำเน่าว่ะ อย่าลงอย่าลงอย่าตกตก นั่งลงอย่าถึกยานะ บ่กินได้ขนมมันเป็นหวัดได้บ่ได้ไปโรงเรียน
ชู
บ่ได้กล้องมีเป่าชื่อได้นี่น่ะมีเป่าชื่อได้เพิ่นใจนี่น่ะ
แกะแม่แกะบ่เป็นนะหำเด้อ
แกให้เรากินหน่อยเถอะ
แกะแม่แกะให้น้องเนาะมันจะได้กองอันนี้
เอามีดมาแกะเอามีดเนาะ
มีดเอามามามาแกให้เรากินเถอะเด้อ
โอ้ย
แห้งดาดแห้งนั่นกล้วยว่า
เออเอารถทำมือ
ของรถตกแต่ง
มันเป่าได้เพิ่นใจเป่าเออ เอาที่เบิ่งเถอะ อย่าชิมดูนั่งลงนั่งลงถือปลาดุก
ชิมกันแล้วชิมแม่เจ้าค่ะกินแม่ ถ้ากินบ่ได้หลายชอบ
มาเอาได้ตัวมันข้าวแล้วเตอเนาะย่าย่ามากินเถอะเด้อ
กินไหมฮะ
อีเด้อ
อ่าตะสุ่มแท้น่ะ
ไปได้ได้เถอะเด้อ
แซ่บแซ่บ
ตัวนึงนะมันสีข้าวตัวนึงนะ มันเป็นรังนกนะยันว่าบ่กินเนาะแต่เนาะ
แซ่บอ่ะกินทำกิน
บ่กินหนูบ่กินเป็นหวัดเด้อไอได้ไอไอ เป็นไอ
แซ่บแซ่บ
มาดินของน้อง
ทำเอ้ย
เออ ดินของน้องไงดินรถเนาะ
ส้มขี้ควางได้กินไหมฮะ
ส่งดีกว่า
ปากนะ
ให้มันชื่นไข่วะ
แซ่บเออ
พี่เดี๋ยวผู้เป็นหวัดเป็นไอ
ได้สมอง
บ่กินหรอกบ่กิน แก้น้ำยาหาหน่อยนึงเอามาให้ได้เอามาให้ล้างอยากกินน้ำหน้าอยู่บ่ บ่กินได้เป็นหวัด
มันพิษในดอก ส้มได้ฮะ
บ่ลูกเป็นไอ มันให้กินยานะยากเนี่ย
มันไม่ได้หวานได้ส้มซื่อได้ กินไหมฮะ
ยาดอกไป
กิน
ไปเบิ่งเราเห็ดมันนะผลไปใช่ไป เบิ่งปูพุ่นอะไปให้ปูกิน
กินเพิ่มพลัง
เพิ่มพลังให้เราไปกดมันมือเด้อเตอะ ไปไปกดมันนะเตอเนาะ ยังหลายอยู่บ่มันน่ะ
ยังไม่ลาเลยนี่หรอกครับหารถไป
แม่
เออ
แม่
โอ้กดแต่เหิงยังบ่เบิดอยู่
อะไร
เฮ้ย
วันนี้จะห้องเอาไว้ห้องเอามาให้
ไปเด้อ เอายังไง คิงยังแหมอยู่ยังอุ่น
มาเดี๋ยวแม่
เออน้องนะเอาดิน้องเอาดิน้องไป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 เอ้ยว่าไอ้น่ะ จ๊ะเอ๊ะ
มันนาน
เอาแก้มแตกเลยนะดิเออเพิ่นแก้มแตกอีเด้ออันนี้ว่าบ่โอ้ยแก้มแดงโหนอันนี้ เจ็บบ่ลูกแก้มแดงแท้
แม่มันเป็น
เห็นบ่น้องเกิดลำดังน่ะสิใหญ่เลยเออ
เป็นผู้นี้อยู่ว่าผู้ชายนะ
โอ้ยป่านนี้ยังบ่จักว่าน้องเป็นผู้หญิงผู้ชายอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย <laughs> โอ้ยเนาะ อ่ะ เป็นผู้หญิงผู้ชายได้บ่จักบ่นี่อยู่น้องแต่เหิงยังบ่จักว่าน้องเป็นผู้หญิงผู้ชายอยู่ ก็เป็นผู้ชายก็โดยแล้วนะครับเนาะเนาะลูกเนาะใช่ใช่ใช่ เอออันนี้อ่าน้ำป้าเนี่ยน้ำป้าเนี่ย อันนี้นี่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  ตืมตืมตืม อ่ะพี่เออ ไปดิน้ำไม้หูไปหูไปเยี่ยมน้องน้ำไม้หูไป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 หูไป
ไม่เด้
ไป
ไม่เด้ไม่ได้หวาน
มาวันที่เก้าแล้วขึ้นรถที่สิบแล้วฮะเอาบักเตอร์มาให้เบิ่งในเด้อล่ะ
ไปที่อันแข่งกับลูกแล้วติยังมาเช้าว่าดูเพิ่นน่ะ
ไปน้ำหูวันนั้น
แล้วละสีละให้
ใจใจ
ไปรัดเอากุ้งปลาหมึกเรา
แล้วมาแต่เหิงแน่
บ่วันที่เก้า
บ่แล้วว่าลูกเรามาเข้าห้องหมอได้
มามาเช้านี่
เออ
ไข่เลือดออก
ไข้เลือดออกติ คือมาเข้าไกลแท้เอ้ยน่ะ
มาพี่ได้บ้าน
ฮะยันวะ
มาพี่เด็ก
เออ เป็นไข่เป็นไอเนาะ ตกไอ้ลูกมาพี่เออน้องมาพี่
อืมไว้คือหยังนี่นี่
ไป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 
มาพี่มาพี่มาดินะมาไปลูกไป
มาไหม มาไม่บอก
เอ้ย
เบิ่ง
ไปดิน้อง
เบิ่ง
เราหายมันเราได้เตยน่ะเราไปได้นั่นได้น่ะ ไปแม่ไปตีกระเป๋าเราน่ะ ไปตีกระเป๋าเชียวเราไปตีกระเป๋าครับ
แม่เอง ปั่นมันใช่ อยู่กว้างแต่
ลิ้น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 น้องลิ้นน้องโอ้นี่สิเป็นเพื่อนน้องสาวเพื่อนพี่น้องเลยเพื่อนยายเทิงพุ่นเนาะ ลงมาอยู่พี่ ใช่ เป็นบ่น้องนะพุ่น <laughs> เอ้ยเนาะ ไอ้ตายังเห่าพุ่นไอ้เห่าก็น้องอีก ไปสันยันยากับเผาไปอันเห็ดมันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กับพอสำนี้ก็เนาะมาอัน ทำหน้าที่แทนคอยเตอร์เพิ่นสำนี้ ไว้พบกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แม่เตอร์ที่เก้าพูดแล่นดินนะ
มาตั้งขอแข่ง
ให้ได้บัดนี้
ขอแข่งนะเอ้า มาเลย
<laughs> จะหน่อยปีนนะฮะ
ขอแข่งนะ
ไปไปไปฉัน จบคลิปเลย เย้ของน้องให้ลูกของน้องเพ่ได้มากๆเลยค่ะดีกว่าเด็กน้อยนะ เออให้น้องดีเนาะดู ไปสบายดีเด้อทุกคน แพ้น้องไรเพิ่นน่ะ <laughs> โอ้แพ้น้องชาไปตาน่ะน้องเกิดน้ำหลังขี้ใหญ่ก็ได้พุ่นน่ะ เฮ้ยน้องย่างหันได้เด้ค่ะ บ่ได้มาแต่เหิงไงน้องจนย่างหัน ไปไปจัดไปจบแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพอกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเบิดสุขสุขคนเนาะโอ้ยอย่าไปเปิดน้ำแล้วได้ลูก ผู้เดียวลงเบิ่งปูให้มันพุ่นน่ะปูก็ไปได้พู